อิทธิรีบคว้าข้อมือบุษบันพาลงบันไดอีกทางหนึ่งเสียเพราะรู้ว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจโดยตรงละทีนี้ในการชันสูตรศพ เมื่อลงมาถึงชั้นล่างแล้วอิทธิพาบุษบันไปนั่งหลบมุมที่เก้าอี้ห่างไกลจากเหตุการณ์และเอ่ยถามเบาๆ คุณคิดยังไงครับเมื่อสิริพรมีจุดจบเช่นนี้ เสียใจค่ะเพราะถึงยังไงสิริพรก็ทำงานดีถ้าไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวแล้วก็ ผมว่าเราควรจะกลับกรุงเทพแล้วค่อยมาสะสางงานที่นี่ในอาทิตย์หน้าดีไหมครับ ค่ะฉันขอแวะทำผมทำเล็บสักชั่วโมงแล้วค่อยไปรับฉันนะคะ ครับ จากนั้นอิทธิก็ขับรถพาบุษบันไปส่งที่ร้านทำผมและเขาก็ขับรถต่อไปยังบ้านพักช้างเผือกเพื่อเก็บข้าวของกลับกรุงเทพส่วนบริษัทนั้นเขายังไม่ยอมแวะหรือให้บุษบันเข้าไปจัดการอะไรในตอนนี้เลยปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของมัน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปบุษบันพยายามทำใจให้สงบตามที่อิทธิแนะนำและปิดมือถือเสียไม่รับรู้เรื่องราวใดๆทั้งสิ้นที่เกิดขึ้น เธอม้อยหลับไปจริงๆเมื่อจิตใจนิ่งแล้วเมื่อสะดุ้งตื่นพบว่าผมเล็บทำเรียบร้อยแถมมีการแต่งหน้าบางๆด้วย เมื่อจ่ายเงินเรียบร้อยเธอชะเง้อคอมองเมื่อไรอิทธิจะมารับแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีแม้เงาของเขา บุษบันรีบใช้มือถือโทรเข้าบ้านช้างเผือกก็ไม่มีคนรับจึงโทรเข้าบริษัทถามถึงอิทธิพนักงานรับสายบอกว่าอิทธิไม่ได้ไปที่นั่น หรือตำรวจเชิญไปให้ปากคำที่โรงพัก บุษบันคิดได้ดังนั้นจึงว่าจ้างรถตุ๊กๆไปกองเมืองทันทีเมื่อไปถึงเธอพยายามถามอีกปรากฏว่าอิทธิไม่ได้มาที่นี่ บุษบันร้อนรุ่มเหมือนไฟรนคิดไปต่างๆนานาใจระทึกคลึกโครมสับสนไปหมด สองชั่วโมงเข้าไปแล้วที่อิทธิไม่ยอมมาตามนัดเธอย้อนมาที่ร้านทำผมอีกครั้งถามเจ้าของร้านก็ได้คำตอบเหมือนกับที่อื่นๆคือไม่รู้ไม่เห็น ในที่สุดเธอก็กลับมาที่บ้านพักร้องไห้โฮออกมาเมื่ออยู่คนเดียวเพราะรู้แน่ชัดแล้วว่าอิทธิโดนอุ้มไปฆ่าหรือไม่ก็อุ้มไปเรียกค่าไถ่ เท่าไรเธอก็ยอมไถ่ทั้งนั้น บุษบันไม่ยอมแจ้งตำรวจโดยเด็ดขาดเพราะเกรงอิทธิจะเป็นจะตายเธอเฝ้าหน้าโทรศัพท์ตลอดเวลาจนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครโทรมาเลย สัญญาณโทรศัพท์ดังขึ้นบุษบันรีบคว้าหูมากรอกคำพูดทันทีใจระทึก ฮัลโหล บุตรเหรอนี่พ่อนะ คุณพ่อเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะเธอละล่ำละลักบอก พ่อรู้แล้วตอนนี้ศพสิริพรอยู่ที่ไหน ตำรวจนำไปแต่มีเรื่องร้ายกว่านั้นอีกอิทธิโดนจับตัวค่ะหายไปเกือบสามชั่วโมงแล้ว ฮะทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ แจ้งตำรวจอิทธิตายทันทีบุตรมึนไปหมดแล้วสิริพรตายอิทธิหายต่อ แย่เลยพ่อจะส่งอาคมไปช่วยแก้ไขเหตุการณ์นะ ไม่เออ บุตรลูกพ่อทำใจดีๆไว้การมีสติเท่านั้นจะแก้ไขเหตุการณ์ที่เลวร้ายให้กลายเป็นดีได้เชื่อพ่อเถอะนะ ค่ะคุณพ่อ เท่านี้ก่อนพ่อจะส่งอาคมขึ้นไปช่วยแก้ไขเหตุการณ์หวัดดีนะลูก ทางโน้นวางหูทางนี้ก็จำต้องวางไปโดยอัตโนมัติบุษบันทิ้งกายลงโซฟาอีกครั้งสองมือปิดหน้าร้องไห้ออกมาทุกสิ่งทุกอย่างมืดแปดด้านไม่รู้จะไปตามหาอิทธิที่ไหน ในที่สุดเธอจึงตัดสินใจไปบ้านของรินที่แม่แตงอีกครั้งในเวลาเย็นแล้วของวันนี้โดยใช้รถของบริษัทซึ่งเธอขับไปเองเพียงลำพัง เมื่อพบรินอดีตสาวใช้ของเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่อิทธิหายตัวไปลึกลับให้รินฟังจนหมดสิ้นและขอให้ช่วยค้นหาอิทธิให้ด้วย รินรีบรับคำและโทรศัพท์ถึงยอดทันทีเดี๋ยวเดียวรินก็รีบมาพบบุษบันโดยบอกว่า คุณบุตรคะพี่ยอดบอกว่าขอเวลาสักสองสามชั่วโมงเพื่อออกสืบหาพี่อิทธิคุณบุตรเปิดมือถือไว้ก็แล้วกัน อืม บุษบันพยักหน้ารับทราบและนั่งคอยต่อไปโดยรินหากับข้าวกับปลามาให้รับประทานซึ่งเธอรับประทานเพียงนิดเดียวเท่านั้นเพราะทานไม่ลงเนื่องจากมีทุกข์ใจอย่างหนักกระทั่งเวลาผ่านไปสองชั่วโมงกว่าๆยอดได้โทรเข้ามือถือของบุษบันเธอรับด้วยอาการตื่นเต้น ผมพยายามสืบในหมู่พวกเดียวกันแล้วพอจะได้ความว่าเป็นฝีมือของนักเลงกรุงเทพครับ ความหมายก็คือ ครับคุณอิทธิโดนอุ้มกลับกรุงเทพครับ ฮะอุ้มไปทำไม บุษบันถามเสียงรัวโดยอัตโนมัติ คุณบุตรไม่น่าถามก็คุณอิทธิคือฮีโร่นี่ครับเป็นที่เคืองหูเคืองตาของคนอื่นและมีหลายกลุ่มขาดผลประโยชน์เพราะงั้นคุณอิทธิจึงถูกอุ้มครับ โธ่แล้วนี่ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ผมเคยเตือนคุณแล้วอย่าประมาทโดยเฉพาะบ้านที่ช้างเผือกนั้นอันตรายมากและก็เกิดเรื่องจนได้คืนนั้นดีนะที่รินไปช่วยทันไม่เช่นนั้นเสร็จคุณเองก็เหมือนกันคืนนั้นถ้านักเลงกรุงเทพไม่มาจ้างผมไปด้วยคุณลำบากแน่ ข้าข้าขอบคุณคืนนั้นและยอมรับว่าประมาทจริงๆยอดเรื่องนี้นอกจากรติรมกับสิริพรเป็นผู้บงการแล้วยังมีใครอีกคะ ผมไม่ทราบจริงๆครับเพราะแค่คุณสิริพรกับคุณรติรมมาว่าจ้างผมก็รับทำแล้วส่วนจะไปทำอีกว่ามีใครอยู่เบื้องหลังอีกคงไม่ถามแน่ ค่ะค่ะงั้นขอขอบคุณอีกครั้งในหลายๆเรื่องทุกอย่างเป็นไปตามสัญญาเดิมนะยอด ครับ บุษบันรีบกดปุ่มยุติการสนทนา เป็นไงบ้างคะคุณบุตรรินรีบถาม ยอดบอกว่าอิทธิโดนนักเลงกรุงเทพอุ้มไปแล้ว ฮะหมายความว่าพี่อิทธิโดนลักพาตัวกลับกรุงเทพใช่ไหมคะคุณบุตร ใช่ โธ่แล้วนี่พี่อิทธิจะรอดหรือเนี่ย รินครวญเบาๆเพราะนับถืออิทธิเหมือนพี่ชายจริงๆซึ่งอิทธิเคยช่วยเหลือรินในเรื่องเงินทองจนถ่ายถอนที่ดินจากแบงค์ได้ รินฉันจะกลับกรุงเทพพรุ่งนี้เช้า ค่ะงั้นคืนนี้นอนบ้านรินนะคะเพื่อความปลอดภัย อืม บุษบันพยักหน้าทันทีเพราะรู้ดีว่าบ้านพักของตนเองที่ช้างเผือกไม่ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงเสียแล้ว พ่อแม่ของรินดีใจที่เจ้านายของลูกสาวมานอนพักต่างก็โอภาปราศัยด้วยดี อาคมรับคำสั่งเสียประพันธ์พงษ์ด้วยความเต็มใจยิ่งโดยให้ขึ้นเชียงใหม่บ่ายวันนี้เลยเพื่อขึ้นไปช่วยบุษบันแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายอย่างเช่นสิริพรผู้จัดการบริษัทสาขาเชียงใหม่โดนตำรวจยิงตายคาสนามบินเชียงใหม่อิทธิหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทั้งหมดเป็นเรื่องที่อาคมต้องการรู้รายละเอียดอยู่แล้วเพราะเขาอยู่เบื้องหลังในเรื่องแรกอยู่แล้วเพียงแต่เหตุการณ์แปรเปลี่ยนไปเท่านั้นเช่นทำไมสิริพรถึงโดนตำรวจยิงตายรัติรมอยู่ไหนงานสำเร็จหรือไม่เป็นเช่นไร มือขวาของเจ้าพ่อปอการช่างรีบเดินทางขึ้นเครื่องบินโดยมีลูกน้องขับรถมาส่งที่ดอนเมืองด่วนจีเลยสัญญาณโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอาคมรีบคว้ามากดปุ่มแล้วแนบหูทันที ฮัลโหล คุณอาคมหรือคะ ใช่ครับ ฉันรติรมนะ คุณรติ อาคมหลุดปากเสียงดัง ผมรอข่าวจากคุณทำไมเงียบไปเลย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว รติรมเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เมื่อคืนและเพิ่งเกิดตอนขึ้นเครื่องบินตบท้ายว่า ฉันเช็คดูข่าวแล้วสิริพรโดนตำรวจทำวิสามัญเพราะยิงตำรวจ แย่เลยตอนนี้คุณรติอยู่ไหน อาคมถามเสียงรัว เดินทางกลับบ้านนะสิเพราะเพิ่งลงจากเครื่องเมื่อครู่นี้เอง ผมกำลังจะขึ้นไปเชียงใหม่เพื่อแก้ไขเหตุการณ์เสียประพันธ์พงษ์ส่งให้ไป เหรอทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาคมต้องปิดเป็นความลับนะ รับรองเลยครับ จากนั้นการสนทนาก็ยุติอาคมต้องใช้สมองหนักในเรื่องนี้ อิทธิได้สติอีกครั้งพบตนเองนอนบนเตียงขาวสะอาดเพดานยิบซ้ำบอร์ดไฟนีออนแบบวงกลมเปิดสว่างจ้าเขารีบทบทวนความจำครั้งสุดท้ายอย่างรวดเร็ว อิทธิเก็บเสื้อผ้าของตนเองซึ่งมีน้อยชิ้นฉับพลันทันใดนั้นแขกไม่ได้รับเชิญเปิดประตูก้าวเข้ามาในห้องนั้นสองคนในมือของคนทั้งสองถือปืนพกสั้นคนละกระบอก มึงอย่าขยับนะอิทธิไม่งั้นตายโหงนะมึง มันคนซ้ายมือสั่งเสียงกล้าวใบหน้าเถมึงถึงสำเนียงพูดเป็นคนกรุงเทพแน่นอนหน้าตาผิวพรรณก็ให้อิทธิรู้ได้ทันทีว่าวายร้ายทั้งสองถูกส่งมาจากกรุงเทพเพื่อล่าหัวเขาส่วนจะเป็นกลุ่มไหนนั้นไม่อาจดูได้ในตอนนี้ต่อไปต้องได้รู้แน่ นอนคว่ำหน้าลงไป มันคนเดิมออกคำสั่งอีก อิทธิจำต้องทำตามที่มันสั่งเพราะถ้าฮึดสู้มีหวังดับทันที มัดมัน อีกคนท่าทางเป็นลูกน้องรีบมัดมืออิทธิแบบไพร่หลังแน่นหนา วินาทีนั้นมันคนเป็นหัวหน้าใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กโปเข้าจมูกของอิทธิไอ้หนุ่มเมืองแพร่ดิ้นนิดหนึ่งจากนั้นก็ไร้สติแน่นิ่งไป อิทธิทบทวนความจำได้แค่นั้นและเวลานี้เขาโดนติดโซ่ตรวนที่ข้อเท้าทั้งสองราวกับนักโทษส่วนสองมือนั้นเป็นอิสระ เฮ้ออีกครั้งแล้วที่โดนจับครั้งแรกก็ลูกน้องของศักดิ์ระพีครั้งนั้นไอ้ปานช่วยไว้จนเราแก้แค้นโดยการใช้ขวานสับก้านคอพวกมันครั้งที่สองคือวันก่อนเราโดนคนละติคุมนักเลงจับเราไปฆ่าเพื่อเอาศีรษะเราไปขายให้กับศักดิ์ระพีหนึ่งล้านบาทและเธอยังตีกลองสองหน้าหรือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวด้วยคือได้แก้แค้นเราหาว่าเราจุนจ้านซึ่งเราตีความหมายไม่ออกจนเดี๋ยวนี้ ครั้งที่สองนี้รินมาช่วยไว้แบบบุดหวิดจนเรายิงไอ้เชิดกับไอ้ดำตายแล้วเผาใบหน้าเสื้อผ้าทำลายหลักฐานจนหมดสิ้น แล้วครั้งนี้เล่าใครจะมาช่วยเราและเราจะโชคดีเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาหรือไม่และที่นี่ที่ไหนเชียงใหม่หรือกรุงเทพ คุณบุษบันโธ่ป่านนี้คงว้าวุ่นสุดขีดที่ผมไม่ไปรับที่ร้านทำผมและหายไปดื้อๆ และพวกวายร้ายเหล่านี้จะดักจับเธอหรือไม่ เฮ้อเราตั้งใจจะเป็นคนดีโดยบากหน้ามาจากเมืองแพร่เข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำแต่โชคชะตาทำไมผลักดันให้เราต้องฆ่าคนไปถึงห้าคนเข้าไปแล้วแล้วนี่เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรอีกแต่ที่แน่ๆคงจะไม่โชคดีเป็นครั้งที่สามอีก ขณะนั้นประตูเปิดออกความคิดต่างๆของอิทธิก็ดับวูบลงเพราะมีคนเข้ามาถึงสี่คนด้วยกันแต่อิทธิรู้จักเพียงสองคนคือจุนกับเจิด เจิดนั้นเป็นหัวหน้ามือสังหารของศักดิ์ระพีแค่นี้อิทธิก็ถึงบางอ้อและรู้ได้ทันทีว่าโดนแก๊งศักดิ์ระพีเข้าอีกแล้วครั้งนี้รอดยากเพราะพวกมันปิดทางไว้หมดแล้วแน่ อิทธิในที่สุดมึงก็ไม่พ้นมือพวกกูสินะต่อให้เก่งเทียมฟ้าก็เถอะ <laughs> เจิดบอกเสียงกังวานพร้อมหงายหน้าหัวเราะก้องห้อง ช้าทำไมว่าเจิดฆ่ากูเสียสิช้ามีคนมาช่วยนะจะบอกให้ จุนเดินเข้ามาพร้อมทั้งเขกกบาลอิทธิสุดแรงโอ้ย อิทธิร้องลั่นปวดเหนือบที่ศีรษะเพราะโดนจุนเขกกบาล ใจเย็นๆมึงได้ตายแน่แม่งใช้ขวานสับก้านคอทนายธนุกับพวกตั้งสี่ศพพวกกูไม่เอาไว้หรอกไอ้เหี้ย นี่แปลว่าพวกมึงไปฉกกูมาจากเชียงใหม่เลยหรือเนี่ย อิทธิถามแบบใจเย็นไม่ตื่นเต้นอะไรเพราะยังไงยังไงก็ไม่รอดแน่แล้ว ใช่ ลูกน้องกูโปยาสลบมึงและโยนใส่รถตู้วิ่งจากเชียงใหม่ทั้งคืน เจิดหัวหน้ามือสังหารของศักดิ์ระพีบอกกระหึ่ม ปะโท อุตส่าห์พากูมาจากเชียงใหม่ระยะทางตั้งไกลทำไมไม่เผากูเสียล่ะตอนที่สลบนะเสียเวลาพากูมาทำไมวะ อิทธิปล่อยกักเสียงดัง แต่จุนกับเจิดและอีกสองคนไม่ยอมขำด้วยเจิดรีบบอกว่าที่ยังไม่ฆ่าเพราะกูมีรายการโว้ยเดี๋ยวคอยดูก่อนแล้วกัน รายการระยำหมาอะไรอีกวะ เดี๋ยวเหอะมึงรู้สึกแน่ไออิทธิปากแม่ง จุนชี้หน้ากัดฟันกรอดกรอด อิทธิใจเย็นเป็นน้ำแข็งเพราะโดนเสียจนชินแล้วเขาถามต่ออีก มีคนบอกที่อยู่กูที่เชียงใหม่ใช่ไหมพวกมึงถึงได้ไปเอากูได้ถูก ใช่ ใครวะ มีก็แล้วกันน่าเจิดพูดได้แค่นั้นต้องชะงักเพราะประตูเปิดผางออก ศักดิ์ระพีนั่นเองเจ้าพ่อฝั่งธนก้าวเข้ามาในห้องนั้นมีลูกน้องตามเข้ามาอีกสองคนศักดิ์ระพียืนค้ำศีรษะอิทธิเพราะโดนกระชากลงมานั่งยองๆข้างเตียงนอนนั่นเอง ไงวะฮีโร่ดูซิคราวนี้มึงจะรอดไหม กูว่าไม่รอดหรอก ไอ้สัตว์ขึ้นมึงกูกับกูงั้นเหรอวะ โอ้ยอิทธิร้องลั่นหงายหลังพลึงเมื่อโดนศักดิ์ระพีเตะเข้าบริเวณก้านคอซ้าย จุนและเจิดพร้อมลูกน้องรีบประคองอิทธิให้ลุกนั่งรวดเร็วยิ่ง ไออิทธิกูถามมึงเพียงคำเดียวว่าอยากตายแบบเจ็บปวดทรมานหรืออยากตายแบบรวดเร็วไม่ต้องทรมาน ตายเร็วสิวะอิทธิตอบแบบไม่ต้องคิด งั้นมึงโทรให้ไอ้ปานมาตายด้วยกับมึง ศักดิ์ระพีมีข้อแม้ที่ทำให้อิทธิอึ้งไปทันที ว่ายังไง ตกลง ศักดิ์ระพีจุนและเจิดหันมามองหน้ากันโดยอัตโนมัติศักดิ์ระพีรีบก้มลงถาม ทำไมตกลงง่ายๆวะ กูอยากตายแบบไม่เจ็บปวดทรมานน่ะสิ แต่มึงจะต้องโทรเรียกไอ้ปานมาตายกับมึงด้วยนะ ได้เอาโทรศัพท์มาสิแล้วกำหนดมาเลยว่าจะให้กูพูดกับไอ้ปานว่าอย่างไร เฮ้ยเอามือถือมานี่ ศักดิ์ระพีสั่งเลี้ยวล้อรีบยื่นมือถือให้รวดเร็วแต่เจ้าพ่อฝั่งธนยังไม่ให้อิทธิพูดกลับกำหนดคำพูดให้อิทธิคือ มึงจะต้องบอกมันว่ามาพบที่อาคารเจ้าคุณบุรีถนนสีลมตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลโรคไตแล้วขึ้นลิฟต์มาชั้นที่สี่เท่านี้แหละ จากนั้นอิทธิก็กดรหัสบ้านที่ซื้อให้ดวงพรอยู่และโชคดีที่ปานอยู่พอดี มึงไม่ต้องถามอะไรกูในตอนนี้ให้รีบบึงมอเตอร์ไซค์มาพบกูที่อาคารเจ้าคุณบุรีถนนสีลมตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลโรคไต เฮ้ยมึงไปที่นั่นทำไมวะอิทธิ ไอ้ปานมึงไม่ต้องถามอะไรในตอนนี้ให้รีบมาแล้วขึ้นลิฟต์ถึงชั้นสี่จะมีคนไปรับหน้าลิฟต์ เออว่ากูจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อพูดจบอิทธิยื่นมือถือให้กับจุนพลางหันไปถามศักดิ์ระพีแบบไม่สะทกสะท้านกับความตายที่จะมีมาถึง มึงจะล่อไอ้ปานมาทำไม ศักดิ์ระพีหัวเราะก้องห้องต่อคำถามที่ถูกใจแล้วตอบว่า ประเดี๋ยวรู้ที่จริงแล้วมึงน่าจะรู้นะว่ากูล่อไอ้วายร้ายคนนี้มาทำไม ไม่รู้โว้ย อิทธิสวนออกไปทันใด งั้นกูจะบอกให้ก็ได้ว่ากูต้องการตัวไอ้ปานมานานแล้วพร้อมกับมึงเพื่อบั่นคอแก้แค้นให้ลูกน้องกูสี่คนที่โดนพวกมึงฆ่าบั่นคอเพราะงั้นมึงสองคนจะต้องโดนบั่นคอเป็นการตอบแทน ไอ้หนุ่มซัมเหมาฟังแล้วเฉยๆเพราะคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะโดนฆ่าบั่นคอทิ้งแบบเวรกรรมตามทัน อิทธิใจระทึกคิดแล้วไม่น่าให้ปานมาพบจุดจบด้วยแต่ทุกอย่างมันสายไปหมดแล้วจะว่าไปก็ดีเหมือนกันเรากับไอ้ปานสร้างเวรสร้างกรรมมาด้วยกันมันสมควรพบจุดจบพร้อมๆกัน ไอ้หนุ่มเมืองแพร่ปลงตกในที่สุด ศักดิ์ระพีไหนๆกูก็จะตายแล้วบอกกูหน่อยสิใครเป็นตัวการจริงๆในการอุ้มกูจากเชียงใหม่มาให้มึง อยากรู้นักเดือว่าอิทธิ อืมพ่อไหนๆก็จะตายแล้วนี่ ก็ได้สองพี่น้องเพื่อนมึงนั่นแหละโดยเฉพาะคนน้องมึงก็เคยช่วยชีวิตที่แบงค์โดนปล้นตอนนั้น ฮะคุณดนัยกับคุณตาย ใช่ <laughs> มึงมีค่าหัวหนึ่งล้านบาทสองพี่น้องรับไปเรียบร้อยแล้วส่วนไอ้ปานเป็นผลพลอยได้ไปด้วยที่จริงมันก็มีค่าหัวเท่ามึงนั่นแหละ เฮ้อ อิทธิมันโตถอนใจเฮือกใหญ่เพราะรู้ดีว่าดนัยเป็นคนเห็นแก่เงินจริงๆ ไอ้หนุ่มพเนจรจากเมืองแพร่ซึ่งในน้ำใจของสาวเมืองกรุงเช่นตายที่พากรซึ่งเขาช่วยให้พ้นน้ำมือโจรในครั้งนั้นแล้วเนรคุณเขาได้เจ็บแสบดีแท้ ขณะนั้นประตูห้องเปิดผางออกเพราะคนของศักดิ์ระพีที่เฝ้าหน้าห้อง ปานเหล็กไหลโดนคุมตัวเข้ามา อิทธิกูนึกแล้วว่ามึงจะต้องโดนไอ้ลูกรัฐมนตรีจันไรคนนี้จับตัว ไอ้สัตว์จะตายอยู่แล้วยังเห่าหอนหนวกหูกูอยู่ได้ ศักดิ์ระพีเตะเข้าสีข้างของปานจนตัวเอียงแต่ก็พูดอีกแบบไม่กลัวความตายแม้แต่น้อย อิทธิเรื่องนี้กูสืบรู้แล้วไอ้ทนายดนัยกับน้องสาวของมันขึ้นไปเชียงใหม่เพื่อหาทางจับมึงมาขายให้กับไอ้ศักดิ์ระพี กูรู้แล้วแต่กูเสียใจนิดนึงที่เรียกมึงมาตายด้วย เฮ้ยไอ้เพื่อนยากเรื่องตายเรื่องเล็กมึงไม่ต้องเสียใจหรอกกูภูมิใจด้วยซ้ำที่ได้ตายพร้อมกับฮีโร่อย่างมึงและคนใจถึงเช่นมึง จัดการเลยนะครับเจ้านาย เจิดเข้าไปกระซิบถามศักดิ์ระพี เดี๋ยวว่าทำอะไรมันสองคนสักสองสามอย่างก่อนเฮ้ยอิทธิตอนคุณรัตติรมสั่งจับมึงไปฆ่าในคืนก่อนมึงรอดได้ยังไงวะ มีคนไปช่วย ใคร นักเลงเชียงใหม่ชื่อต้อยกูเคยช่วยเรื่องเงินมันในตอนแรกๆ อืมมึงนี่พูดจาตรงไปตรงมานี่วะเพราะเรื่องนี้กูรู้มาบ้างเพียงแต่ไม่รู้ละเอียดนักเท่านั้นมึงอยู่กับเสียประพันธ์คิดจะล้มกูกับคุณพ่อใช่ไหม แน่นอนเพราะมึงกับรัฐมนตรีวีระชัยกำลังวางแผนกวาดปอการช่างหายไปจากยุทธภพการก่อสร้างนี่วะเขาก็เอามึงบ้างคนเราก็มีมือมีตีนเหมือนกันนี่ อิทธิว่าใส่หน้าศักดิ์ระพีฉะฉาน งั้นได้เห็นดีกันประพันธ์พงษ์ไอ้ปานมึงก่อกวนธนาคารคราวก่อนนั้นใช่ไหม ศักดิ์ระพีหันไปถามปานเหล็กไหล ใช่กูเอง มึงทำไปเพื่ออะไรวะ ทำเพื่อให้อิทธิมันโด่งดังยิ่งขึ้นไปและมีค่าตัวแพงลิบลิ่วยังไงทั้งยังเป็นฮีโร่ของธนาคารด้วย ระยำชิบหาย มันเรื่องของกู <laughs> ปานหัวเราะชอบใจแล้วรีบเอ่ยว่า ศักดิ์ระพีฆ่ากูกับอิทธิให้ตายสนิทนะไม่เช่นนั้นกูประกาศสงครามกับมึงแน่รวมทั้งไอ้วีระชัยรัฐมนตรียอดชั่วนั้นด้วย ไอ้สัตว์ คุณพี่อย่าครับเตะมันก็มีแต่เจ็บเท้าเสียเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาลูกปืนให้มันแดกหา เจิดหัวหน้ามือสังหารรีบเข้ามาปามเพราะศักดิ์ระพีง้างเท้าจะเตะกระโดงคางของปาน เอาละเอาละพอว่าไปแล้วจัดการมันสองคนทันทีแล้วสับเป็นชิ้นๆใส่ถุงปุ๋ยถ่วงน้ำเลยนะ ครับคุณพี จากนั้นศักดิ์ระพีก็เดินออกจากห้องมรณะนั้นโดยมีมือปืนติดตามไปสองคนคือจุนกับเดชาส่วนเจิดกับลูกน้องอีกสามคนรวมเป็นสี่ต่างก็ดึงจุดสามห้าเจ็ดออกมาคนละกระบอกเจิดเข้าไปยืนตรงหน้าคู่หูสิงห์เหนือเสืออีสาน กูถามเป็นครั้งสุดท้ายเถอะว่า มึงกลัวตายเหมือนกันใช่ไหมแต่ทำเป็นไม่กลัว อิทธิรีบสวน กูกลัวจนไม่กลัวแล้วโว้ย แต่คราวนี้ต่อให้มีปีกมึงสองคนก็ไม่รอด หัวหน้ามือปืนสังหารหัวเราะร่วนง้างนกปืนอย่างใจเย็นสมุนของเจิดง้างนกเช่นกันเพราะเป้านิ่งเช่นนี้ยิงแบบนั่งแท่นสบายสบาย ปานหลับตาลงทันทีคิดว่าชีวิตสิ้นสุดแค่นี้แล้วจะได้สบายเสียที อิทธิหลับตาลงเช่นกันเขาปลงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกลัวไปก็เท่านั้นเจิดและลูกน้องทั้งสามคนนิ้วชี้แตะโกงไกและกำลังจะเหนี่ยวไก เสี้ยววินาทีนั้น ไฟในห้องดับลงกลายเป็นมืดมิดประตูเปิดผางร่างสองร่างถลันเข้ามาพร้อมตะโกนเสียงรัวเร็ว อิทธินอนลง โอ้ยโอ้ยเสียงคนร้องสลับเสียงปืนที่ระเบิดขึ้นสนั่นหวั่นไหวจนแสบแก้วหูไปหมด ที่แท้ผู้เข้ามาใหม่สองคนมาช่วยอิทธินั่นเองแล้วก็ต้องช่วยปานโดยอัตโนมัติร้ายไปกว่านั้นผู้มาใหม่หนึ่งในสองสวมแว่นตาอินฟราเรดมองเห็นในที่มืดสว่างจ้าราวกับกลางวัน อิทธิปานคลานออกทางประตูเร็ว คนสวมแว่นตาวิเศษร้องบอกเพราะเห็นทั้งสองคนมะงุมมะงาหราไม่รู้ทิศทางและเห็นสมุนคนหนึ่งของเจิดเริ่มชินกับความมืดวาดปืนตามร่างของอิทธิซึ่งคลานไปที่ประตู โอ้ย มันคนนั้นร้องลั่นกระเด็นผางเมื่อโดนกระสุนปืนจุดสี่สี่แมกนัมเจาะเข้าหน้าอกในระยะเผาขน อิทธิจึงรอดจากการโดนจ่อยิงหวุดหวิดจึงคลานต่อไปยังประตูห้อง เจิดไหวทันทะยานไปที่ประตูห้องเพื่อดักหน้าอิทธิและปานกลับร้องลั่นเมื่อเสียงปืนดังขึ้นจากผู้มาหมายอีกคนแม้ไม่มีแว่นตาอินฟราเรดแต่ก็จับทิศทางออก โอ้ย เสียงปืนเงียบลงสิ้นเชิงเพราะเจิดกับลูกน้องดาวดิ้นสิ้นชีพไปหมดทั้งสี่คนเนื่องจากมืดมิดมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นแต่คนมาช่วยอิทธิมีแว่นตาวิเศษจึงสอยเจิดกับลูกน้องร่วงเป็นใบไม้รวดเร็วนอนจมกองเลือดดิ้นยึกยึกยักยักอยู่ภายในห้องนั้น อิทธิกับปานได้รับการช่วยเหลือหวุดหวิดชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดนอกห้องคนของศักรพีที่เฝ้าหน้าห้องนอนดาวดิ้นอีกสองโดนเฉาะคอหอยเวอะวะเลือดนองพื้นเหม็นคาวหึง รวมเบ็ดเสร็จเจิดหัวหน้ามือสังหารพาลูกน้องพลาดท่ารวมทั้งสิ้นหกคนพอดิบพอดีอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ถ้าคนมาช่วยไม่ดับไฟและมีแว่นตาอินฟราเรดแล้วก็คงไม่สามารถล้มเจิดกับลูกน้องลงง่ายดายเช่นนี้แน่ ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบสามทุ่มเข้าไปแล้วอิทธิและปานถูกนำตัวขึ้นรถตู้แบบแข่งกับเวลาเพราะฉกเอามาจากปากมัจจุราชดีๆนี่เองศักรพีเจ้าพ่อฝั่งธนต้องเต้นผังแน่ๆเพราะสูญเสียลูกน้องมือดีอย่างเจิดและสมุนของเจิดอีกห้าคนทั้งทั้งที่เจิดกับพวกจะสังหารเหยื่ออยู่ล้อมล่อแล้วในที่สุดอิทธิและปานก็ถูกพามายังบ้านพักหลังหนึ่งแถวลาดพร้าวซอยโชคชัยสี่เยื้องโรงพยาบาลสยาม เป็นบ้านร่มรื่นรั้วรอบขอบชิดลักษณะเป็นบ้านสองชั้นสร้างมาเกือบสิบปีเศษแล้ว เมื่อรถตู้เลี้ยวเข้าไปยามรักษาการก็เปิดประตูทันที ตลอดเวลาที่นั่งมาในรถตู้อิทธิและปานไม่พูดอะไรกันเลยเพราะยังตื่นตะลึงไม่หายตรงที่ว่ารอดมาได้ยังไงทั้งทั้งที่มีสิทธิ์ตายไปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เดนตายทั้งสองฉงนสนเท่หนักก็คือใครกันอาจหาญช่วยและรู้ได้ยังไงว่าเขาทั้งสองกำลังจะโดนสังหารอยู่ตรงนั้นแล้วก็ช่วยทันท่วงทีด้วย คนที่นั่งคู่กับคนขับเป็นใครกันและที่ช่วยจริงๆมีสี่คนเข้าไปยิงกับเจิดและลูกน้องในห้องมรณะสองคนคุมเชิงนอกห้องสองคน เมื่อรถตู้คลานเข้าไปในโรงรถอิทธิรีบสะกิดปานและกระซิบเบาๆ มึงคิดว่าเป็นใครวะที่ช่วยกูหมายถึงหัวหน้าทีม กูนึกไม่ออกจริงๆเนื้ออื่นใดกูสงสัยชิบหายเลยว่า ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเรากำลังจะโดนฆ่าตรงห้องนั้นตึกนั้น ปานกระซิบตอบ ขณะนั้นรถจอดสนิทที่โรงรถคนนั่งคู่มากับคนขับเปิดประตูลงแล้วเดินมาเปิดประตูเลื่อนรถตู้พร้อมกับบอกว่า ลงมาได้ที่นี่รับรองความปลอดภัยเต็มที่เจ้านายรอข้างใน ปานรีบถาม พอจะบอกได้ไหมท่านเป็นใคร เข้าไปรู้เองน่า ชายคนนั้นใช้มือดุนหลังปานให้เข้าไปส่วนอิทธินั้นเดินเข้าไปก่อนแล้ว เมื่อสิงห์เหนือกับเสืออีสานผู้รอดตายราวปาฏิหาริย์ได้เข้าไปในห้องรับแขกใหญ่แล้วทั้งสองต้องตะลึงงันไปตามๆกันเพราะในนั้นกลับมีนายโอภาสผู้จัดการธนาคารสำนักงานใหญ่นายลิขิตผู้ช่วยผู้จัดการจากสำนักงานใหญ่ถนนสีลมและนายอัครเดชผู้จัดการธนาคารสาขาถนนสุขุมวิทสามสิบสองซึ่งนั่งคู่มากับคนขับอิทธิกับปานรีบยกมือไหว้คนทั้งสามมือเป็นฝักถั่วคนทั้งสามรับไหว้เช่นกัน